จ้า บรรยากาศตอนแลง 5 โมงกว่า มาไล่งัวอีกแล้ว กินใกล้ๆ เฮือนนี่แหละ คันบ่มาไล่เขาก็บ่ยอมไปได้ งัวข่อยก็ได้ พุ้น เห็นบ่ ทางนี้ก็จะเป็นเตาถ่านกับพ่อกับหลานน้อยสองคน มาไล่งัวนำ อันนี้ก็จะเป็นอบอ ค่ำแล้ว คันบ่มาไล่เขาก็บ่ยอมไป งัวข่อยก็ได้ กันยังว่าพี่น้องเอ้ย ผลมันหงก็เจ้าของมาไล่ แวววาว ไปเฮียน กระต่าย กระแต ไปเฮียนแล้ว ขอบคุณจ้า ท่านเขามารับชม บรรยากาศท้องทุ่งกุลาบ้านฉัน โอ้ พี่น้อง ตำบลไผ่ขลา อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ไล่งัวก่อนจ้า คันถือทบยางไล่ยันตาลาย